เปิดฐานการผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกของ BG จากกระดาษคราฟท์สู่ธุรกิจกล่องกระดาษลูกฟูก ที่ส่งถึงมือลูกค้ามากถึง 36,000 ตันต่อปี อีกหนึ่งธุรกิจของ BG ที่เราตั้งใจจะพาทุกท่าน ไปบุกฐานการผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกแห่งนี้พร้อมกัน จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ บริษัทบางกอกบรรจุภัณฑ์จำกัด ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร จังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2524 โรงงานแห่งนี้มีพื้นที่ 14,752 ตารางเมตร มีกำลังการผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกมากถึง 36,000 ตันต่อปี และมีกำลังการผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกพิมพ์สีมากถึง 34,600 ตันต่อปี จึงสามารถผลิตลอนกระดาษลูกฟูกที่มีความสูงแตกต่างกัน ได้ตั้งแต่ความสูง 2.6 ถึง 7.15 มิลลิเมตร ซึ่งความสูงของลอนกระดาษลูกฟูกที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความต้องการและลักษณะการนำไปใช้ของลูกค้า นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการพิมพ์สีบนกล่องลูกฟูกคุณภาพสูง มีความทันสมัย และช่วยในเรื่องของการสร้างแบรนด์ของลูกค้านั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์กล่องกระดาษลูกฟูกที่ผลิตได้จากโรงงานแห่งนี้มีหลายรูปแบบได้แก่ กล่องกระดาษลูกฟูก Corrugated Boxes มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน สามารถป้องกันผลิตภัณฑ์ไม่ให้เกิดความเสียหาย อีกทั้งยังสะดวกในการเคลื่อนย้ายได้ดีอีกด้วย ถาดรองสินค้า Product Trays ถาดจากกล่องกระดาษลูกฟูกที่ยังคงความแข็งแรงและรับน้ำหนักได้ดี สามารถผลิตตามรูปแบบที่เหมาะสมกับลักษณะของผลิตภัณฑ์ แผ่นกระดาษลูกฟูก Corrugated Sheet ตัวช่วยรับน้ำหนักระหว่างบรรจุผลิตภัณฑ์ทำให้สามารถวางผลิตภัณฑ์ซ้อนกันได้ โดยไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์เสียหาย ไส้คั่นกล่องกระดาษลูกฟูก Corrugated Box Separator ไส้กล่องกระดาษสำหรับแบ่งช่องผลิตภัณฑ์ตามขนาด ช่วยป้องกันไม่ให้ผลิตภัณฑ์เคลื่อนที่ขณะขนส่ง บรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกทุกชิ้น จะผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดหลายขั้นตอน ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ตั้งแต่การตรวจสอบลักษณะทางกายภาพ การชั่งน้ำหนัก การตรวจสอบสีกระดาษ การทดสอบวัดความหนา การวัดขนาดของแผ่นและกล่องกระดาษลูกฟูก การทดสอบความต้านทานแรงกดในแนวนอนและแนวตั้ง การทดสอบค่าความต้านทานแรงดันทะลุ ทำให้โรงงานแห่งนี้ได้รับมาตรฐานการรับรอง ISO 9001 ปี 2015 มาตรฐาน GHPS HACCP FSC-COC ISO 45001 ปี 2018 ISO 14001 ปี 2015 และ Green Industry Level 3 และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นั่นเองครับ